เป้าหมายของศาสนศาสตร์คือการยกย่องสรรเสริญพระเจ้า คำพูดที่น่าจดจำนี้เป็นคำพูดของอาจารย์ J.I. Packer ที่จริงแล้วเราไม่ได้ศึกษาพระคัมภีร์เพื่ออวดความรู้ เราไม่ได้ฟังคำเทศนาหรืออ่านหนังสือคริสเตียนเพียงเพื่อมีความรู้ในสมองเท่านั้นนะครับ ความรู้เรื่องพระเจ้าไม่ได้ผิดในตัวมันเองนะครับ เราก็ต้องมีความรู้ถึงจะรู้จักกับพระเจ้าได้ แต่เราควรจะมองความรู้เรื่องพระเจ้าเป็นเหมือนสะพานที่พาเราไปสู่การรู้จักพระเจ้า และการนมัสการพระองค์ แม้แต่ฟาริสีเองก็มีความรู้เรื่องพระเจ้าในสมองเยอะ แต่เขาไม่ได้เชื่อ เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆ เขาไม่ได้นมัสการพระองค์อย่างแท้จริง นี่ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะหิวกระหายความรู้เรื่องพระเจ้าน้อยลงนะครับ แต่เราอยากให้ทุกความรู้ในสมองลงสู่หัวใจของเรา ทำให้เราเชื่อวางใจในพระองค์มากยิ่งขึ้น ทำให้เรายกย่องสรรเสริญพระองค์มากขึ้น ทำให้เราพึงพอใจกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขอแนะนำครั้งต่อไปที่เราจะอ่านพระคัมภีร์เนี่ย ให้เราลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูประมาณว่า ขอให้ความรู้ที่ข้าพระองค์กำลังจะเรียนรู้ในพระคำของพระองค์ลงสู่หัวใจ และทำให้ข้าพระองค์นมัสการพระองค์ การยกย่องสรรเสริญพระเจ้าสำคัญที่สุดนะครับ เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เอง และเราถูกสร้างขึ้นมาในพระเยซูคริสต์เพื่อสิ่งนี้ด้วย สรุปคือทุกอย่างที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์ ควรจะถูกแปรรูปเป็นการนมัสการ ขอให้เราทุกคนเรียนรู้เรื่องพระเจ้า เรื่องพระเยซูมากยิ่งขึ้น และขอให้เราทุกคนนำสิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์นั้น ไปนมัสการพระองค์มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง